ขยับทีมโล่ไปข้างหน้า ตอนนี้ตรวจการอยู่
ด่วนเบอร์120ของออนคอมแมนเอาความสะใจอย่างเดียว
ขึ้นขึ้นขึ้นชาลีขึ้น ขึ้นเร็วเร็ว
ของบาโวอ่ะ ขวาสุดมาตัดกับ ของอัลฟาใช่ปะ และขอให้เรา เอาเรื่องราว ไปบอกเล่าลูกหลาน และเด็กรุ่นหลัง ให้มันทำให้ได้ นะแบบนี้ หรือดีกว่านี้ ขอบคุณครับ